สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้ พามาดูอันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะฮะ บริเวณ เรือนเพาะชำ นี่บรรยากาศนะฮะต้นไม้สวยๆ พามาดูนะฮะนี่เลย เป็นเทวแถวเลยนะฮะ อันนี้ก็อีกต้น อีกล็อกหนึ่งนะฮะเนี่ย บรรยากาศสดชื่นมากต้นไม้เยอะแยะ FC ทุกท่านสนใจต้นไม้หรือว่าอะไรต้องไปสวนจตุจักรเลยนะฮะมีเยอะแยะเลย อันนี้ก็มีนะฮะนี่ ฮะ FC ทุกท่านนะฮะดูเนี่ย ถ่ายแพนๆให้ดูทั่วๆนะฮะ ต้นไม้สวยงาม ช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิมก็มาพามาดูต้นไม้ก่อนนะฮะ ต้นไม้รอบๆอันนี้ก็สวยนะฮะเนี่ย สวยงามมากเลยเนี่ย มีนานาชนิดนะฮะต้นไม้ อันนี้รู้สึกจะเป็นไอ้ นะดูไหมครับสวยงามมากจริงๆ ที่เขาใส่ใจการดูแลฮะรักษาอย่างดีดูแลเพาะชำ ต้นไม้มากมายนะฮะหลายชนิดหลายพันธุ์ ชนิดหลายพันธุ์ให้เลือกนะฮะมีทุกรูปแบบ โดยการเพาะ ชำนาญฮะการเพาะปลูก ผล สวยงามจริงๆนะฮะ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นที่ เป็นกระมังที่ไว้แช่น้ำ พันไม้พันก้ามไม้ทุกพันแล้วก็ค่อยเอามาลงกระถางนะฮะ นี่ อันนี้มีโตแล้วก็มี กำลัง เพาะก็มีนะฮะ เรือนผลิต อยู่ใหญ่เนื้อที่อยู่ประมาณ น่าจะ1 ไร่ได้นะฮะเรือนผลิต ชำกล้าไม้ทุกประเภทนะฮะ มีทุกอย่างเลย ทุกอย่างให้เลือก อันนี้ก็เป็นดินผสมกากมะพร้าวฮะที่เราจะมาทำการเพาะผลิต การเพาะ การปลูกนะฮะเนี่ย เป็นมะพร้าวผสมดิน กากมะพร้าวในดินดำ ครับเนี่ย อันนี้ก้าเพิ่งลงใหม่ฮะก้าเพิ่งลงใหม่ นี่ก็เป็นปุ๋ยและดินที่เราได้เตรียมไว้ จัดมาให้ดูนะฮะ เยอะมากเลย นี่ฮะปุ๋ยดิน ก็นำมาให้ดู เท่านี้ก่อนนะครับ ช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิมก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะนำมาเสนอให้กับ FC ทุกท่านใหม่นะฮะ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนุ่ม พา เที่ยวพาชิม คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านใหม่นะครับ สวัสดีครับผม